ทำไมรายการเราตลกตลกอีพี่จี้ที่ไม่ได้พูดอะไรบอกเอากูได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่างง
ก็จะงงๆแบบนี้แหละครับ
ฮะ สองสาวโสดเนี่ยมีความเหมือนกันอย่างหนึ่ง หนูหน่องเนี่ยรับราชการทหาร
อืม
ส่วนพิชชี่เป็นผู้จัดการร้านอาหาร
เหมือนตรงไหน
นี่ไง
หารหารไหนเหรอ
เป็นทหารอยู่ร้านคุมร้านอาหาร เอาละคำถามที่พ่อผู้ใหญ่เตรียมมาครับพ่อผู้ใหญ่ครับขอนโยบายท้องถิ่นนะครับ
ก็คือผมมีคำถามจะถามคุณหนูหน่องนะครับแล้วก็คุณพิชชี่นะครับว่าถ้าสมมติมีผู้ชายอยู่สองประเภทที่คุณเลือกคุณจะเลือกแบบไหนเพราะอะไรครับประเภทแรกนะครับก็คือ หล่อหล่อมากๆแต่ไม่รวยครับประเภทที่สองนะครับคือรวยมากๆแต่ไม่หล่อและทำศัลยกรรมไม่ได้ครับ จะเลือกแบบไหนเพราะอะไรครับ
อ๋อเขาแบบว่าบอกบล็อกไว้เลยว่าบางคนบอกเอาไม่รอเดี๋ยวไปทำศัลยกรรมแต่เขาบอกทำศัลยกรรมไม่ได้ด้วยนะ
หนูหน่องกับพิชชี่
ยังไง
หนูหน่องจะได้ตอบก่อนครับ หล่อมากแต่ไม่รวย
อืม
รวยมากแต่ไม่หล่อกลับกันแบบนี้แหละครับคุณเลือกยังไงดีครับ
ก็ต้องเลือกความรวยก่อนเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ต้องอยู่ด้วยกันมันก็ต้องใช้จ่ายเงินเป็นประเด็นหลักหลายคู่แต่งงานไปหรือว่าไม่มีแฟนไปนะส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเงินถ้าให้ต้องเลือกจริงก็ต้องเลือกรวยเพราะว่าจะได้โอเคเลี้ยงดูแลครอบครัวเราเราด้วย ค่ะ
อืมอ่าหนูหน่องได้ตอบคำถามนะครับพิชชี่นะครับ
เลือกรวยแต่ไม่หล่อเพราะว่าหล่อมากถ้าเกิดเดี๋ยวเขาก็ไม่มีคนอื่นนะคะเพราะว่าคือเราต้องใช้ชีวิตไม่ได้ใช้แค่แบบหัวใจเราต้องใช้เงินทองด้วยค่ะ
อ๋อโอเค เอาละหนุ่มโสดคุณได้คำตอบดับไฟหนึ่งคน รับไฟหนึ่งคนมาเจอเราพ่อผู้ใหญ่ต้องออกลงพื้นที่อีกแล้วนะครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
เชิญนะคะพ่อผู้ใหญ่
โอเคไปครับ
เชิญค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน